ผมมาต่อกันถึงเรื่องที่ยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ที่เราก็เชิญชวนกันอยู่เรื่อยๆสำหรับการบริจาคอวัยวะนะครับ รวมถึงดวงตาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่จำเป็นต้องไปที่ศูนย์ดวงตานะ
อืม
แค่ไปทำบัตรประชาชนก็สามารถที่จะบริจาคดวงตาได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย เขาบอกว่าสามารถแสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะดวงตาผ่านฐานข้อมูลบัตรประชาชนได้นะครับ ที่ฝ่ายทะเบียนนะครับ ก็คือเหมือนเราไปทำบัตรประชาชนที่อำเภอที่เขตเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถแจ้งได้นะครับ โดยกรณีที่ไม่ได้ทำไม่ได้ขอทำบัตรนะครับ แต่ว่าแค่จะไปบริจาคเฉยๆก็ได้เหมือนกันนะ
อืมอ๋อ
ก็สามารถบริจาคได้โดยการยื่นบัตรประชาชนแสดงความจำนงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะกรอกรายละเอียดในใบแสดงความจำนง แล้วก็จัดเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนได้เลย ซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปถึงศูนย์รับบริจาคอวัยวะ และก็ดวงตาสภากาชาดไทยด้วยครับ
แล้วก็จากนั้นค่ะ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตาสภากาชาดไทย จะเป็นผู้ออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความจำนง บริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับผู้ยื่นความจำนง และก็ขอบริจาคอวัยวะในภายหลังนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลได้ค่ะที่สายด่วน ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ หนึ่งหกหกหก และกดหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับท่านไหนที่ประสงค์อยากจะบริจาคไปทำบัตรประชาชนก็แจ้งความประสงค์ไปได้เลย
อืม อืม ครับผม
หรือถ้าไม่ทำบัตรอยากจะไปแจ้งโดยตรงก็ได้เหมือนกันอืม
อืม ครับ ก็บอกเดี๋ยวนี้ทำบุญก็ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยาก <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ง่ายสุดๆแล้วนะครับผม